ระหว่างโหนกับที่ตัวเองบอกไว้ว่าจะธำรงรักษาไว้ในการแก้ไขกฎหมายยกเลิกนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้สถาบันเนี่ยสถิตเสถียรสถาพรสูงขึ้น ในขณะที่คนโหนนะโหนนี่คือโหนให้ต่ำลงนะแต่เราพูดเทิดทูนเราพูดถึงเรื่องของคุณงามความดีเราพูดถึงข้อเท็จจริงเราพูดถึงหลักฐานเชิงประจักษ์ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยสร้างไว้ให้กับประเทศไทยเนี่ย เราโดนว่าโหนนะ
อืม
แต่ในขณะที่เขาจะทำให้สูงส่งเขากลับไปยืนด่าไปยืนไปยืนอาฆาตมาตร้ายไปยืนเออ
ยืนติดติ๊กเกอร์ เอาเลือดราดตัว
เออมันมันก็แปลกนะพฤติกรรม
ผมว่าเขาไม่ได้อยากต้องการประชาธิปไตยหรือความเท่าเทียม
เมื่อวานผมก็โดนนะครับโหนเนี่ยก็เลยอธิบายให้เขาเข้าใจว่า คุณต้องเข้าใจคำศัพท์ ในภาษาไทยที่พ่อขุนรามผลิตมาก่อนเช่นคำว่าวิจารณ์คำว่าหมิ่นประมาทคำว่าใส่ร้าย
อืม
คำว่าด่า อะไรพวกนี้คุณต้องแยกให้ได้ก่อน
UTN Today.
อาสาสื่อสาร